อ่าตอนนี้ก็ตีบวกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่าสำหรับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers นะครับผมอ่า วันนี้ทุกคนก็เห็นนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการปั้นฮิกุราชิโทวะนะครับผมเป็นร่างอันต้าแม็กสองร้อยสี่สิบนะครับผมอ่า หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับผมเป็น ไอ ดี ที่ค่อนข้างที่จะขี้เกียจปั้นนะครับผมอ่าทุก ไอ ดี ของผมมักจะขี้เกียจปั้นนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมตีบวกเสร็จเลยละกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม อ่าตอนนี้ก็ตีบวกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่าสำหรับ ตัวของฮิกุราชิโทวะนะครับผมอ่า ร่างอันตร้าแม็กนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปรีวิวกันที่ stat หลักกันเลยนะครับผมอ่า stat หลักที่ผมจะรีวิวคือสามร้อยเก้าสิบห้าเช่นเคยนะครับผม สังเกตที่ตัวของฮิกุราชิโทวะนะครับผมอ่าว่าเก่งแค่ไหนนะครับผม ดูนะครับผม ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผมมาดูการข้ามนะครับผมว่า ข้ามเดือนไปหลายเดือนแล้วนะครับผมว่าการข้ามเนี่ยข้ามดีไหมนะครับผมอ่ะ มาดูนะครับผม ว่าจะข้ามตั้งแต่แรกเลยไหม ข้ามครับผมโอ้โห damage ก็ยังหนักหน่วงเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะ ไปต่อนะครับตัวที่สองนะครับผมอ่ะ ข้ามไหมนี่นะครับผมโอ้โหสวยงามนะครับผมสำหรับตัวของฮิกุราชิโทวะนะครับผมอ่า อ่าหลายคนมองว่าเป็นตัวของเป็นตัวละครผู้ชายนะครับผมที่จริงแล้วเป็นลูกสาวนะครับผมเป็นลูกสาวของ ตัวของอินุยาชะนะครับผมกับคาโงเมะนะครับผมอ่า ไม่ใช่ผู้ชายนะครับผมเป็นผู้หญิงนะครับผมอ่าผู้หญิงที่ถือดาบน้ำนะครับผม ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับผมตัว ของฮิกุราชิโทวะนะครับผมแถมยังไม่พอมีความสามารถ hyper ที่โคตรเด่นเลยนะครับผม เป็นการตัดแร่นะครับผมอ่า เดี๋ยวเราไปลองกันที่ พี วี พี นะครับผมว่าฮิกุราชิโทวะจะเก่งแค่ไหนนะครับผมผมจะใช้แค่ฮิกุราชิโทวะตัวเดียวนะครับผมผมจะปล่อยให้ตัวเดียวนะครับผม นี่ครับผม เพราะว่าลีกมันจมนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยได้ไม่เล่นนะครับผม ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะครับผม โฟกัสที่ฮิกุราชิโทวะนะครับผมตัวเดียวนะครับผม ตัวเนี่ยทั้งทีมนะครับผมจะได้เห็นประสิทธิภาพที่แท้จริงนะครับผมอ่าข้ามนะครับผมอ่ามาตั้งแต่ตัวแรกก็ข้ามเลยนะครับผมสำหรับโทวะนะครับผมตะกี้โดน skill ไอเคด้วยนะครับผมอ่าสำหรับ ไอ ดี นี้เกียร์ไม่ค่อยดีนะครับผมเป็นเกียร์แบบฟรีทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะว่าสุ่มเกียร์ไม่ได้นะครับแต่สุ่ม Ranger ได้นะครับผมอ่า ตัวของฮิกุราชิโทวะนะครับผม skill หนึ่งเป็นการสร้าง เป็นการข้ามหรืออมตะสักอย่างนี่แหละครับเดี๋ยวผมไปดู skill อีกทีนะครับผมเพราะว่า ตัวของฮิกุราชิโทวะค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องการข้ามนะครับผมอ่า น่าจะเป็น skill บังคับข้ามครับผมไม่นับรวมกับของเอเลนนะครับผมที่แบบ สลับตำแหน่งนะครับผมอ่าการข้ามกับสลับตำแหน่งอาจจะแตกต่างกันเลยนะครับผมอ่า ตะกี้เห็นความสามารถแล้วก็แบบ แอบดีใจนะครับผมเพราะว่าการข้ามก็ยังปกติดีนะครับผมหรืออาจจะเป็นแค่ลีกล่างนะครับผมเพราะว่า ไอ ดี หลักผมไม่มีไงนะครับผมถ้าผมมีผมก็อาจจะได้รีวิวลีกที่สูงกว่านี้นะครับผมอ่า สำหรับตัวของฮิกุราชิโทวะนะครับผมอ่าการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมเป็นตัวป่วนนะครับผมอ่าถ้าจะปั้น max เป็นตัวแรกเหมือน ไอ ดี นี้นะครับผมอ่า ผม แบบยังไงอะปั้น max ก็ได้นะครับผมหรือไม่ max ก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวป่วนนะครับผมถ้าปั้น max ก็ต้องหาตัวยืนอีกตัวหนึ่งนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้ก็คือตัวของอดัมนะครับผมเป็นตัวยืนอีกตัวเลยผมก็เลยปั้นตัวของโทวะนะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้รีวิวนะครับผมอ่ะในเดือนก็ผ่านมาผมก็ยังไม่ได้เริ่มทำคลิปนะครับผมอ่ะก็เลยต้องมาปั้น max ใน ไอ ดี นี้นะครับผมอ่ะสำหรับ skill คร่าวๆของฮิกุราชิโทวะนะครับผมอ่ะ skill หนึ่งเป็นการเคลื่อนที่ไปยังกองทัพของศัตรูนะครับผมยกเลิกอมตะของศัตรูสร้างความเสียหาย สามพันสาม ร้อย ของพลังโจมตีในพื้นที่นะครับผมห้าม ทำให้ศัตรูชะงักห้าวิแล้วก็ลดอัตราการต้านทักษะของศัตรูอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบวินะครับผม skill สองเป็นการสร้าง barrier แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตนะครับผมอ่ะ ถ้าเป็น hyper ก็จะสร้าง barrier เพิ่มนะครับผมอ่ะ เฮ้ยอันนี้แอบน่าสนใจนะครับผมเพราะว่า ทุกทีที่ผมเห็นมานะครับผมถ้าเป็นตัวที่มันสร้าง barrier แบบ skill แรกอะประมาณห้าวิใช่ไหมครับถ้าเป็น skill แบบ ตอนที่เป็นร่าง hyper จะลดลงไปหนึ่งวิครับแต่ตัวนี้ เพิ่มนะครับผมเพิ่มหนึ่งวินะครับผมค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมอ่ะ ความสามารถอีกหนึ่งความสามารถนะครับผมที่ทำให้ติดตำนานยาวๆนะครับผมคือความสามารถคือศัตรูใช้แร่เพิ่มระดับสองนะครับผม คือการเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยนั่นเองนะครับผมอ่า เดี๋ยวรอดูคลิปรีวิวโทวะร่าง hyper ได้เลยนะครับผมอ่า สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมอ่าลาไปก่อนสวัสดีครับ